สวัสดีนะคะแม่แม่ค่ะวันนี้นะคะหญิงนิ่มก็มาหาหญ้านะคะให้หญิงนิ่มได้ทานนะคะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ มาเราเดินทางมาที่นะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เพื่อนะคะ จะมาหาต้นนะ อะไรนะคะต้นมะพร้าวใบมะพร้าวให้น้องๆนะคะ ให้หญิงนิ่มของเรานะคะ ได้ทานเนาะนะคะ ก็มา นี่นะคะ ผู้ช่วยของเรานะคะ มีอีกท่านหนึ่งค่ะเป็นนะ น้องของพ่อนะคะ น้องของคุณพ่อของเรานะคะ คือนะคะพ่อใหญ่ปอมนี่เองนะคะ เรามีอีก คนหนึ่งนะคะที่ช่วยเป็น background ให้เรา ด้วยดีเสมอมาในการหาหญ้าหาอะไรนะคะ แกเป็นคนขยันขันแข็งนะคะ สู้งานนะคะ แล้วก็หญิงนิ่มก็ช่วยกันเนาะ ช่วยกันแบกช่วยกัน ทั้งสองท่านเลยนะคะ เราก็สู้มาด้วยกันเนาะ ทุกครั้งเลยนะคะที่นะคะ หญิงนิ่มมาหาย่าแกก็จะมาช่วยหาเลยนะคะ แกจะรู้หน้าที่ของแกเลยนะคะ แกจะช่วยให้หญิงนิ่มมาตลอดเลยนะคะ เราก็จะเอาหญ้าขึ้นนะคะแม่แม่ อุ้ยมดแดงนะคะมดแดงเยอะมาก ไปตามเด้อไปไปเด้อลองเลย เอาต้นนี้แล้วก็เราเอาต้นนี้ด้วยนะคะ สามสิบห้าสิบห้า จะอยู่ไทยอยู่หนังสั่งซีมันอยู่จังเนี่ย จะดูดสั่งซีมันอยู่จัง
ฮะ
จะทานดูดสั่งซีมันอยู่จัง
เอ๊ะ
พอแล้วมั้งว่ายังไง ไม่เราได้มีอีกบอก ฮะ
จมูกเขา
เออโมเรียสันแม่เป็นมันกระเดา เป็นมันมัด อุ้ยมดแดง มดแดงเยอะมาก ตอนนี้ก็ กินไปหลายวันนะคะกินไปหลายวันเลยค่ะแม่แม่
ที่เชียงใบเชียง
โอ้ย แล้วก็ยังไม่ยุติ
โอ้
กรอยฉันยืนตีมอยังมายืนมาดม
ไม่ยอม ยฟังอยู่กัน
มันทางเอ้มันอยู่ทางมันอยู่ทางโม่
เอ๊ะตาแบงมันฟังอยู่
เอ้าไม่มีจุด บันไดเด้บันไดเด้ อ่านะคะก็ได้แล้วนะคะหนึ่งคันรถนะคะขนาดนี้นะคะก็ถือว่านะคะได้เยอะอยู่นะคะ ต้นมะพร้าวเราก็ตัดไปแล้วนะคะใบมะพร้าวมาใบนะคะ ใบมะพร้าวเราก็ตัดไปแล้วนะคะเมื่อกี้นะคะได้แค่นี้นะคะก็ดีใจแล้วนะคะ เย้หญิงนิ่มได้ทานอีกแล้วนะคะ ว้าวอยู่มาตัวจรอนแล้วจะไปยายสันรานกินมันตราเต้
ว้าวอร่อย
อู้ตัวจรอนแล้วรังสีอ๋อ
ฮะยห้าสี่ครับ
ไปจรอนเกิน
ยห้าสี่ครับ แบ่งตัวรู้
นะคะก็มีของฝากด้วยนะคะเนี่ยเป็นพริกนะคะให้หญิงนิ่มขอบคุณค่ะนะคะคุณตานะคะ มีพริกบางอย่างใหญ่นะให้อะไรไม่ให้ให้พริกนะคะของเผ็ดนะคะของเผ็ดร้อน
เออ
เดี๋ยวนะคะ มันมีอะไรหลงเหลืออีกไหมเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ค่ะกราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านเลยนะคะนี่ค่ะก็เสบียงของหญิงนิ่มก็ได้เต็มแล้วนะคะขอบพระคุณนะคะ ที่นะคะบันไดบันไดค่ะไปเก็บก่อนไหม
เออได้อยู่
เออ นะกราบขอบพระคุณแม่ๆทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ค่ะนะก็พบกันใหม่นะคลิปต่อไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หญิงนิ่มด้วยนะคะแม่ๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะช่องพังหญิงนิ่มของเราด้วยนะคะกราบขอบพระคุณนะทุกกำลังใจที่เข้ามานะนี่ก็เป็นนะอีกท่านหนึ่งเลยนะคะที่ท่านท่านช่วยหญิงนิ่มด้วยดีเสมอมานะคะแม่ๆ แกช่วยนะเป็นน้องนะเป็นน้องชายของคุณพ่อของหญิงนิ่มเองนะคุณพ่อก็เสียไปแล้วนะคะเหลือนะ คนนี้คนเดียวสุดท้ายแล้วนะที่ยังอยู่นะคะ ขอบคุณนะแกนะหญิงรู้ว่า รู้ว่าหญิงนิ่มมานะคะแกต้องมาช่วยทุกครั้งเลยนะคะ ค่ะนะคะสวัสดีนะคะทุกคนทุกท่านคลิปนี้ก็นะคะขอจบเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบายค่ะคุณแม่ค่ะกราบขอบพระคุณนะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะที่กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะช่องพังหญิงนิ่มช่องเล็กๆของเรานะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากและอย่างสูงเลยค่ะขอบพระคุณนะคะ